Upgrade Windows สิบ ไป Windows สิบเอ็ด แบบฟรีแล้วก็ง่ายด้วยนะครับผม เดี๋ยวไปชมในคลิปพร้อมกันครับว่าวิธีการอัปเกรดจาก Windows สิบ ไป Windows สิบเอ็ด เนี่ยมีวิธีการยังไงบ้าง ของใหม่มาแล้วเราต้องรีบใช้นะครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ Team Life Channel อีกเช่นเคยนะครับผมช่องแนะนำ Trick การใช้งานคอมพิวเตอร์ ข่าวสารทางด้านไอทีต่างๆหรือว่าการใช้งานโปรแกรมพื้นฐานต่างๆเนี่ยมาแนะนำให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันในทุกสัปดาห์นะครับผมยินดีและก็ดีใจทุกครั้งผมที่ได้กลับมาลงคลิปเพื่อนๆได้รับชมกันอีกครั้งหนึ่งเนาะยังไงก่อนไปรับชมคลิปวันนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับมาครับเราพูดถึงคลิปวันนี้กันดีกว่า ถึงเวลาที่รอคอยมานานแสนนานนะผมหลังจากที่ Microsoft เนี่ยมีการปล่อยตัว Windows สิบเอ็ด มาเมื่อประมาณวันที่ ห้า ตุลาที่ผ่านมาเนาะวันนี้ผมก็จะมาแนะนำวิธีการอัปเกรดจาก Windows สิบ ไป Windows สิบเอ็ด แบบฟรีแล้วก็แบบง่ายนะครับผมโอเคการอัปเกรดเนี่ยมันจะมี สอง แบบเนาะวิธีแรกเนี่ยก็คือคลิกขวาที่เมนูตรงนี้นะแล้วก็เลือก Setting ตรงนี้ก็จะขึ้นหน้านี้ขึ้นมา แล้วก็ให้เราไปที่ Windows Update นะผม Windows Update and Security นะผม แล้วก็กด Check for Update ตรงนี้ ในกรณีที่เช็คแล้วเนี่ยมันขึ้นเนี่ยก็สามารถอัปเกรดได้เลยเนาะแต่ของผมเนี่ยรอไม่ไหวไงกว่า Microsoft จะปล่อย patch ออกมาให้อัปเดตเนี่ยผมกดทีไรมันก็ไม่ขึ้นให้อัปเดตอยู่ดีนะผมผมก็เลยจะมาแนะนำวิธีการอัปเกรดแบบวิธีที่สองนะผมอ่ะเดี๋ยวเราไปทำตามพร้อมๆกันเลยเนาะอ่ะก่อนอื่นก่อนจะไปอัปเดต Windows สิบเอ็ดนะผมผมลืมบอกเนาะเราต้องเช็คก่อนนะว่าเครื่องของเราเนี่ยรองรับ Windows สิบเอ็ด หรือเปล่า ถ้าเราไม่เช็คเนี่ยพอเราไปอัปเกรดเนี่ยมันจะอัปไปไม่ได้เนาะในนี้ผมจะใช้โปรแกรม พี ซี Check Health เนาะ พี ซี Check Health ของตัว Microsoft นั่นเองนะผมไม่รู้มีหรือเปล่าอ่าตรงนี้นะผม พี ซี อ่า Health Check นะผม Health Check นะผมผมก็จะเปิดโปรแกรมนี้ขึ้นมานะผมแล้วก็กด Check Now ตรงนี้ของผมเนี่ยขึ้นว่ารองรับ Windows สิบเอ็ด ทุกอย่างนะผมติ๊กถูกหมดเลยทุกอย่างตามสเปคเนี่ยตรงตามความต้องการของ Windows สิบเอ็ด นะครับผม ในที่นี้ถ้าใครไม่รู้ว่าวิธีโหลดโปรแกรมตรงนี้ทำยังไงหรือว่าเครื่องตัวเองรองรับไหมเนี่ยก็สามารถย้อนกลับไปดูคลิปนี้ได้เนาะคลิปที่ผมลงไว้เมื่อประมาณวันที่วันที่หกนะผมวันที่หกตุลาก็เนี่ยผมอัพไปเมื่อ สิบสอง ชั่วโมงที่แล้วเนาะคอมพิวเตอร์ของเราเนี่ยรองรับ Windows สิบเอ็ด แล้วจริงเหรออันเนี้ยก็ไปดูคลิปแล้วก็เช็คตามได้ว่าเครื่องของเราเนี่ยรองรับหรือเปล่านะผมถ้าตรงตามสเปคปุ๊บเนี่ยก็มาทำตามขั้นตอนนี้เลยเลยโอเคให้เราเข้าไปที่ Google นะผมแล้วพิมพ์คำว่า Windows สิบเอ็ด ตรงนี้ก็ได้เนี่ย Windows สิบเอ็ดนะผมพิมพ์คำว่า Windows สิบเอ็ดปุ๊บจะขึ้นลิงก์แรกตรงนี้ขึ้นมาให้เราเลือกไปที่ดาวน์โหลด Windows สิบเอ็ด นะครับผมพอกดปุ๊บเนี่ยเขาจะพาเข้ามาหน้าดาวน์โหลด Windows สิบเอ็ด เนาะก็จะมีหลายเครื่องมือให้เราใช้งานเลยทีนี้ผมจะไล่มาตั้งแต่อันแรกเนาะก็คือตัวช่วยในการติดตั้งเราจะใช้ตัวนี้นะผมตัวตัวช่วยในการติดตั้งอันแรกเนี่ยก็คือใช้วิธีการอัปเกรดเนาะส่วนตัวที่สองเนี่ยเป็นการสร้างสื่อนะผมมันจะโหลดโปรแกรมหนึ่งเข้ามาให้เราแล้วเราสามารถ ใช้โปรแกรมนี้ในการเอา Windows เนี่ยใส่ใน ยู เอส บี หรือว่า ดี วี ดี ได้นะครับผมหรือว่าจะสร้างเป็นไฟล์ ไอ เอส โอ ก็ได้นะครับผมส่วนตัวที่สามเนี่ยก็อย่างที่บอกเนาะดาวน์โหลด Image Windows สิบเอ็ด เป็นไฟล์ ไอ เอส โอ นะผมเผื่อใครจะเอาไปทำ Windows จำลองอย่างนี้เนาะก็สามารถใช้ตัวที่สามได้นะผมส่วนที่สองเนี่ยสำหรับการสร้าง ยู เอส บี เนาะเราจะมาใช้ตัวแรกครับผมใช้วิธีการอัปเกรดนะผมเราก็ดาวน์โหลดเลยครับผมสังเกตนะ Windows ผมเป็นยังเป็น Windows สิบ นะหน้าตาโหลๆเลย Windows สิบ นะครับผมก็ผมก็เลือกเซฟไปที่ดาวน์โหลดแล้วกันกดเซฟไปนะผมอ่ะเราจะได้ไฟล์นี้ขึ้นมาเราก็เข้าไปดูที่ไฟล์นะผมผมต้องบอกก่อนนะว่าใครที่จะอัปเกรดเนี่ยต้องมีอินเทอร์เน็ตค่อนข้างเร็วเนาะถ้าอินเทอร์เน็ตค่อนข้างช้าเนี่ยอาจจะใช้เวลานานมากๆนะผมซึ่งอย่างผมเนี่ยอินเทอร์เน็ตค่อนข้างช้าเลยผมอาจจะต้องรออัปเกรดเนี่ยจนกว่ามันจะเสร็จซึ่งอาจจะใช้เวลานานมากครับผมผมเห็นโปรแกรมปุ๊บผมก็ดับเบิลคลิกเพื่อเปิดโปรแกรมเลย กด yes ไปนะผมเขาก็จะให้ยอมรับนะผม install Windows สิบเอ็ด เราก็กด accept ยอมรับและติดตั้งนะผมก็จะมีสาม step อย่างที่เขาบอกเนาะมี step ที่เขาบอกมีสาม step หนึ่ง of สาม downloading นะผมก็จะมีสาม step ตอนนี้เรากำลังอยู่ในขั้นตอนการดาวน์โหลดอยู่อาจจะเป็นขั้นตอนการดาวน์โหลดต่อไปอาจจะเป็นติดตั้งต่อไปอาจจะเป็น restart นะผม ซึ่งกระบวนการเนี่ยค่อนข้างใช้เวลานานเนาะใครที่อินเทอร์เน็ตน้อยเนี่ยอาจจะ ช้าหน่อยนะครับผมอย่างที่ผมบอกนะถ้าเครื่องเราไม่รองรับ Windows สิบเอ็ด เนี่ยไป พี ซี Check Health หรือว่า ที พี เอ็ม สองจุดศูนย์ ไม่มีเนี่ยตัวนี้อาจจะไม่สามารถทำได้เนาะมันอาจจะขึ้น Error ขึ้นมาสักอย่างว่า เครื่องของคุณหรือสเปคคอมพิวเตอร์ของคุณเนี่ยไม่ตรงตามความต้องการของ Windows สิบเอ็ด นะครับผมโอเคเราก็จะปล่อยมันไว้ประมาณนี้เนาะแล้วก็ เดี๋ยวกลับมาตอนที่มันอัปเดตถึงตอน Restart แล้วกันครับ step หนึ่ง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์แล้วครับทุกคนเดี๋ยวรอรอดูว่า step สองเนี่ยเขาจะให้ทำอะไรต่อนะครับอ่ะตอนนี้มา step สองแล้วผมเขากำลัง verify ดาวน์โหลดเนาะก็กำลัง recheck ไฟล์ที่ดาวน์โหลดมาแล้วผมว่ามีความพร้อมมากน้อยแค่ไหนนะผมพอ step สองเสร็จปุ๊บเนี่ยเขาก็จะไป step สามต่อซึ่งเป็น step การติดตั้งหรือว่า installing นะครับผมขั้นตอนนี้ก็จะใช้เวลานานหน่อยถ้าคอมพิวเตอร์ของใครเนี่ยสเปคเป็นฮาร์ดดิสก์ธรรมดาเนี่ยก็อาจจะใช้เวลานานหน่อยแต่ถ้าเป็น เอส เอส ดี เนี่ยก็อาจจะใช้เวลาค่อนข้างเร็วมากๆเลยนะผมอย่างผมเนี่ยไป สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์แล้วแป๊บเดียวเองสเปคผมประมาณอ่า Intel Gen เก้า ไอ ห้า นะผม เอส เอส ดี เนาะ เอ็น วี เอ็ม อี ในระหว่างที่รอเขาติดตั้งอยู่นะผมเขาบอกว่าคุณสามารถใช้งาน พี ซี ได้แต่ว่าถ้าถึง ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเขาจะ restart เครื่อง ก็แนะนำนะผมให้ปิดโปรแกรมทุกอย่างเลยนะผมให้มารอตรงนี้อย่างเดียวเนาะเพราะว่าหลังจากที่มันขึ้น ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ย เขาจะทำการ restart ตัวเองเพื่อติดตั้ง Windows สิบเอ็ด เข้ามานะครับใครใช้อะไรก็รีบปิดนะไฟล์ที่มันอัปเกรดเมื่อกี้ผมตอนขั้นตอน step ที่หนึ่งในการดาวน์โหลดเนาะผมดูจากเน็ตที่ผมปล่อยออกมานะผมใช้ไปประมาณ สามถึงสี่ จิกนะผม สามถึงสี่ จิกใครที่ใช้เน็ตบ้านเนี่ยก็ไม่น่ามีปัญหานะแต่ว่าใครที่ใช้เน็ตมือถือเนี่ยอาจจะเป็นความเร็วสิบเมกอย่างเงี้ยหรือว่าอาจจะเป็นความเร็วเต็ม speed แต่ว่ามีไม่ถึงสี่จิกอย่างเงี้ย อาจจะต้องอาอาจจะอัปเกรดไม่ได้นะก็ลองไป recheck อินเทอร์เน็ตของเราดีๆนะว่าเพียงพอต่อการอัปเกรดหรือเปล่า ถ้าใครเป็นเน็ตสิบเมกเนี่ยอาจจะใช้เวลาเกือบทั้งวันเลยนะครับผมในการอัปเกรดเนาะหลังจากที่เขาติดตั้งเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วเขาก็จะขึ้นหน้านี้ขึ้นมาเนาะมันจะวิ่งมาประมาณถึงแปดสิบกว่าแปดสิบเกือบจะ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์นะผมมันก็จะขึ้นหน้านี้ขึ้นมานะ ว่า ยู พี ซี needs restart install คือให้เรา restart คอมพิวเตอร์ของเราเพื่อติดตั้ง Windows สิบเอ็ด นั่นเองครับผมเราก็อาจจะช่วงนี้เราถ้าเราไม่อยู่หน้าเครื่องเนี่ยมันอาจจะ restart เองเนาะในช่วง สามสิบ นาที แต่ถ้าเราอยู่หน้าเครื่องเนี่ยเราก็อาจจะกด restart now ไปเลย ในที่นี้ผมจะกด restart now ไปเลยนะครับผมก็จะขึ้นหน้าตาแบบนี้นะผม sign out เนาะ
ตอนนี้เครื่องกำลัง restart นะครับผมก็ตอนนี้เรามีหน้าที่แค่รออย่างเดียวเนาะเขาก็จะบอกว่า working on update นะผมเปอร์เซ็นต์ที่เขากำลังอัปเดตอยู่ please keep your computer ก็คือให้คุณเนี่ยเปิดคอมพิวเตอร์ไว้ตลอดเวลาห้ามปิดเป็นเด็ดขาดนะครับผมเนี่ยเขาก็จะอัปเดตไปเรื่อยๆของเขาเนาะเรามีหน้าที่แค่รออย่างเดียวครับผมอย่างที่ผมบอกเนาะถ้าเครื่องใครเป็น เอส เอส ดี หรือว่ามีความเร็วอยู่แล้วเนี่ยมันก็จะไปแบบวิ่งแบบเร็วมากเลยเนาะอย่างเครื่องผมเนี่ยแป๊บเดียว หกสิบเปอร์เซ็นต์ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ละถ้าใครเป็นฮาร์ดดิสก์ธรรมดาเนี่ยอาจจะวิ่งอยู่ประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ อยู่ก็ได้ตอนนี้นะครับผมอันนี้แค่บอกไว้เนาะเผื่อใครตกใจว่าเอ๊ะทำไมของพี่มันเร็วจังนะผมเพราะว่าของผมใช้เป็นฮาร์ดดิสก์แบบ เอส เอส ดี นั่นเองนะครับ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เป็นที่เรียบร้อยนะครับผมเดี๋ยวมาดูกันว่า process ต่อไปที่เขาจะทำเนี่ยคืออะไรเนาะถึง หนึ่งร้อย ก็ยังหมุนอยู่เนาะหมุนแป๊บเดียวก็หน้าจอก็จะหายไปนะครับผมขึ้นมาเรียบร้อยผมหน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้เนาะเนาะก็น่าจะเป็นหน้าตาของ Windows สิบเอ็ด นะครับผมเราก็ใส่ PIN ไปข้อมูลของเราไม่หายเนาะยังอยู่เหมือนเดิมนะครับผมถ้าอัปเกรดเนาะ ก็ใส่รหัส PIN เข้าไปครับก็เขาก็จะขึ้นมา Hi แบบนี้นะครับผมเราก็จะบอกว่า getting ready อะไรสักอย่างหนึ่งก็จะมีหน้าต่างแบบนี้โผล่ขึ้นมาก็ไม่ต้องตกใจนะผมก็เรามีหน้าที่แค่รออย่างเดียวจนกว่ามันจะเข้าสู่หน้า Windows ของเรานั่นเองนะครับ
โอเคครับ หลังจากที่มันติดตั้งแล้วก็ restart ขึ้นมานะผมเขาก็พาเข้ามาสู่หน้าตา Windows สิบเอ็ด เป็นที่เรียบร้อยเนาะไอ้ตรงเนี้ยของผมใช้โปรแกรมเสริมมาเนาะแล้วก็ไอ้ตรงเนี้ยใช้โปรแกรมเสริมเนาะในส่วนของ Windows สิบเอ็ด เนี่ยก็จะมีแค่ข้างล่างนี้เอง แค่มันเปลี่ยนจากมุมซ้ายมือเนี้ยแล้วก็เปลี่ยนมาอยู่ฝั่งตรงกลางนะผมแล้วก็มีไอคอนที่เปลี่ยนไปเนาะอันนี้ก็จะเป็นวิธีการอัปเดต Windows สิบเอ็ด นะผมเราจะมาเช็คกันว่าเราได้ เวอร์ชันอะไร WinVer เนาะก็จะเป็น Windows สิบเอ็ด เวอร์ชัน สองหนึ่ง เอช สอง นะครับผม หลังจากที่อัปเดตเสร็จเป็นที่เรียบร้อยเนาะสิ่งที่ต้องทำก็คือผมสิ่งที่ต้องทำให้เรามาที่ This พี ซี นะผมแล้วก็เปิดตัว Drive C ขึ้นมาครับผมสังเกตว่า Windows เนี่ยมันจะมี สอง อันเนาะซึ่ง Windows อันเนี้ยก็เป็น Windows สิบเอ็ด ในส่วนของ Windows O เนี่ยก็เป็น Windows สิบ ที่เป็นเวอร์ชันก่อนหน้านี้ที่เราอัปเกรดมาเนาะถามว่าจำเป็นไหมที่ต้องเก็บ Windows O ตรงนี้ไว้ มันก็จำเป็นเนาะเผื่อใครใช้งานไปเนี่ยอาจจะเจอบั๊กอย่างเงี้ยก็สามารถ Recovery กลับไปเป็น Windows สิบ ได้นะครับผมมั่นใจได้เลยว่าไอตัว Microsoft ผมเนี่ยที่ผมใช้งานอยู่ทุกวันเนี่ยผมอัปเกรดมาแล้วเนี่ยผมไม่น่าจะมีปัญหาเนาะผมก็จะมาลบไอตัว Windows O ตรงนี้ออกไปนะผม ซึ่งวิธีการลบ Windows O ตรงนี้เราจะมากดคลิกขวาแล้วก็ delete ตรงๆไม่ได้นะเนี่ยกดคลิกขวาแล้วก็ delete แบบนี้ไม่ได้นะเราต้องไปลบใน Disk Clean Up นะผมมันถึงจะลบออกไปเนาะเราทำยังไงต่อนะผมเราไปที่ This พี ซี เหมือนเดิมครับผมอันนี้ในกรณีที่ใครต้องการลบนะแต่ถ้าจะเก็บไว้ก็ได้แต่ว่ามันก็จะกินพื้นที่ของ Drive C มากๆเลยนะเหมือนกับมีขยะอยู่ในเครื่องอะแต่ถ้าใครจะเก็บไว้ในการ restore กลับไปหรือว่า recovery กลับไปเนี่ยก็สามารถทำได้เนาะ ผมคลิกขวาที่ This พี ซี ครับที่ Drive C เนาะแล้วก็เลือกเป็น Property ครับผม แล้วก็เลือก Disk Clean Up นะครับผม กดปิดตรงนี้ไปเนาะ จะขึ้นหน้าต่างนี้โผล่ขึ้นมา ผมจะติ๊กถูกทั้งหมดเลย ติ๊กถูกไป ติ๊กถูกทั้งหมดเลยปุ๊บ แล้วก็กด Clean Up System File นะครับผม ก็รอเขาประมวลผลสักแป๊บหนึ่งครับผม อ่ะหลังจากที่เขาประมวลผลปุ๊บ ก็จะเด้งหน้าต่างตรงนี้โผล่ขึ้นมาเนาะ ถ้าใครเด้งช้าเนี่ย ก็ไม่ต้องตกใจเนาะ อาจจะเป็นเพราะไฟล์ขยะมันเยอะนะผม เพราะว่าเราเพิ่งอัปเกรดมาเนาะ เราจะเคลียร์ Windows O เนี่ยที่มันมีประมาณ สิบ ยี่สิบ สามสิบ จิกเนี่ย เราต้องเคลียร์มันไอเนี้ย ถ้าเป็นฮาร์ดดิสก์ธรรมดายิ่งจะขึ้นช้าเข้าไปใหญ่ บางคนอาจจะประมาณ สามสิบ นาทีเลยก็ได้กว่าไอ้ตรงเนี้ยมันจะขึ้นนะผมอย่างผมเนี่ยเป็น เอส เอส ดี ก็จะขึ้นค่อนข้างไวนิดนึงนะครับ ก็รอเขา calculate หรือว่าคำนวณค่าไฟล์ขยะต่างๆเนาะ มันก็จะเด้งหน้าต่างตรงนี้โผล่ขึ้นมาอีกรอบนะผม เราก็จะติ๊กทั้งหมดเหมือนเดิม ติ๊กทั้งหมดเลยปุ๊บ ติ๊กไป ติ๊กไป สังเกตดูตรงนี้ดีๆครับผม อ่า previous Windows installation ก็คือเป็นไฟล์ Windows ก่อนหน้านี้นะครับผม ยี่สิบ จิกนะ ดู ยี่สิบ จิก ผมจะติ๊กออกเลย ปึ๊บ อ่า ติ๊กออกทั้งหมดเลย ก็คือไฟล์ขยะทั้งหมดตอนนี้ก็จะอยู่ประมาณ ยี่สิบเอ็ดจุดศูนย์ จิกนั่นเองนะครับผม เราก็กดโอเค แล้วกด delete ไปเลยนะครับผม ผมไม่สนใจอะว่าใช้งานจะมีบั๊กเบิร์กอะไรหรือเปล่านะผม ผมต้องการความรู้นะผมก็จะชนชนไปเลยนะว่า เอ้ย มันจะเจออะไรหรือเปล่า มันจะเจอปัญหาอะไรหรือเปล่านะผม เจอก็ไปแก้หน้างานไปเลยนะผม อ่าเขาจะถามว่า อ่า อ่า คุณต้องการอ่ะ delete Windows เก่าหรือเปล่านะผม ผมก็กดโอเคไปเลย กด yes ไปเลยนะผม เขาก็จะไปทำการไอ้ลบ Windows O ตัว Windows O ออกเนาะ สังเกตว่าเรา use ไป หนึ่งร้อยสี่สิบแปด จิกนะผม เดี๋ยวรอมันลบออกปุ๊บเนี่ย มันจะเหลือกี่จิก เดี๋ยวเรามาดูกัน ขั้นตอนลบเนี่ยอาจจะใช้เวลาเยอะนะครับผม ยี่สิบ จิกเนาะ บางคนอาจจะเจอพวก Windows สิบ ก็เป็นได้เนาะ ก็ใช้งานตรงนี้ได้เหมือนกัน หลังจากที่เขาลบเสร็จสิ้นเนี่ย ไอ้ตรงเนี้ยมันจะหายไปเองอัตโนมัตินะผม มันจะหายไปเองอัตโนมัติ เราไม่ต้องตกใจนะ ถ้ามันหายไปก็ปล่อยมันไว้อย่างนี้แหละ ก็รอมันหายไปแล้วปุ๊บเราค่อยไปเช็คนะผมว่า Windows O เนี่ยมันจะยังอยู่หรือเปล่านะครับผม หลังจากที่เราอัปเกรดมาเนี่ยข้อมูลไม่หายนะ ไม่ต้องห่วงนะว่าข้อมูลจะหงจะหายอะไรโปรแกรมอะไรยังอยู่ครบนะ อย่างโปรแกรมของผมเนี่ยผมเข้าไปดูให้เลย Control Panel นะ ก็โปรแกรมทุกอย่างอยู่ครบครับผม ข้อมูล Drive C Drive D อยู่ครบเหมือนเดิมนะครับผม ไม่มีอะไรหายเนาะไปก็รอมันลบเนี่ยครับผมลบใกล้เสร็จละหลังจากที่มันลบข้อมูลของเราไปแล้วนะเราก็จะมาลองกด refresh ตรงนี้ดูว่าข้อมูลของเราเนี่ยจะลดลงหรือเปล่าเนาะ ปึ๊บนี่ครับผม จากที่มันว่างอยู่ หนึ่งร้อยสี่สิบแปด เมื่อกี้ก็ว่างไปประมาณ หนึ่งร้อยหกสิบแปด นั่นเองนะผม ก็จะได้พื้นที่กลับมาเยอะค่อนข้างเยอะเนาะ ก็จะกดเข้าไปดูใน Drive C ครับผมว่า Windows O ยังเหลือยังเหลืออยู่หรือเปล่า ในที่นี้ Windows O ตรงนี้มันหายไปเรียบร้อยแล้วนะผม ก็แสดงว่าตอนนี้เราไม่สามารถย้อนกลับไปเวอร์ชันก่อนหน้านี้ได้แล้วนะครับผม เพื่อความชัวร์หน่อยเนาะ เราจะมาเช็ค Windows Update อีกรอบว่ายังมี patch ตกค้างอะไรหรือเปล่านะผม เราจะมาคลิกขวาแล้วก็เลือก Setting นะครับผม อ่า แล้วก็กด Windows Update ตรงนี้ครับ กด Recheck อีกสักรอบนึงครับผม เพื่อแน่ใจว่ายังมียังไม่มี patch ที่มันหลงเหลือที่เราต้องต้องอัปเดตอยู่เนาะ อ่า ตอนนี้เห็นไหมของผมเจอ patch ที่มันหลงเหลืออยู่ ก็คือ patch ตัวอ่า Microsoft อ่า Defender Antivirus นั่นเองนะ ก็ตอนนี้ก็ทำการดาวน์โหลดแล้วก็ติดตั้งเข้ามาอ่ะเดี๋ยวตอนนี้มันติดตั้งเสร็จแล้วเรากดเช็คอีกสักรอบนึงเพื่อความชัวร์ว่าไม่มี patch อะไรหลงเหลืออยู่แล้วนะครับผมอ่ะโอเค ตอนนี้กดเช็คอีกรอบแล้วก็เป็นสีเขียวเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะอ่ะเราจะมาสรุปกันเนาะว่า หลังจากที่เราอัปเกรดมาเนี่ยต้องทำอะไรบ้างอันดับแรกก็คือเช็คก่อนว่าเครื่องเราเนี่ยสามารถรองรับ Windows สิบเอ็ด เนี่ยสเปคเครื่องของเราเนี่ยสามารถรองรับ Windows สิบเอ็ด ได้หรือเปล่า ตรงตามที่เขาต้องการหรือเปล่า ถ้าไม่ได้จะจะไม่สามารถอัปเดตได้เลย แม้กระทั่งใช้ลง ยู เอส บี ก็ตามจะไม่สามารถทำได้เลยนะครับผม ผมเคยลองมาแล้วเมื่อวาน <laughs> เครื่องเก่ามากนะผม แล้วก็ถ้าเราอัปเกรดมาเป็นจาก Windows สิบ อยู่แล้วเนี่ย ถ้าเราใช้งาน Windows สิบ ที่เป็นของแท้อยู่แล้วเนี่ย สามารถอัปเกรดได้ฟรีนะมาเป็น Windows สิบเอ็ด โดยที่คีย์ยังอยู่เหมือนเดิมนะผม เป็นของแท้เหมือนเดิมนะครับผม แล้วก็อันที่สามก็คืออัปเกรดมาแล้วปุ๊บข้อมูลไม่หายนะผม ข้อมูลไม่หาย ข้อมูลโปรแกรมอะไรต่างๆ Data ที่อยู่ได้ดีต่างๆเนี่ยยังอยู่ครบเหมือนเดิมนะครับผม หลักๆก็จะเป็นประมาณนี้เนาะ แล้วก็ หลังจากอัปอัปเกรดมาแล้วเนี่ยก็สามารถไปลบ Windows O ที่เป็น Windows ก่อนหน้านี้ได้ หรือว่าอาจจะเก็บไว้ในการ restore กลับไปเผื่อมันมีปัญหาหรือว่ามีบั๊กอะไรต่างๆที่ทุกคนเจอนะครับผมอ่ะหลังจากที่เราอัปเกรดไปเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวคลิปหน้าเราจะมารีวิวกันครับว่า Windows สิบเอ็ดเนี่ยมีอะไรแตกต่างเนี่ยจาก Windows สิบ ที่เป็นเวอร์ชันก่อนหน้านี้บางที่ใช้งานมาประมาณหลายปีเนาะใครที่สนใจก็สามารถกดติดตามหรือว่ากดแจ้งเตือนกระดิ่งไว้นะครับผมเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปรีวิวต่อไปนะว่า Windows สิบเอ็ดเนี่ยมันมีอะไรบ้างโอเคคลิปนี้ก็จะประมาณนี้แล้วกันนะครับผมสำหรับคลิปวันนี้ก็ประมาณนี้นะครับผมก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยสำหรับเพื่อนๆเนาะใครติดปัญหาอะไรหรือว่ามีคำถามอะไรหรือว่าให้ทำคลิปอะไรเพิ่มเติมเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์ไว้ที่ด้านล่างใต้คลิปได้เหมือนเดิมนะครับผมเช่นเคยครับผมใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปของผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ